เอาเอาไฟให้ก็ได้
ครับ ได้ว่ะ อันนี้คือบาสเกตครับผมหรือว่ากรองฟิลเตอร์
เอาเอาไฟให้ก็ได้
เอาไฟให้ไหม
เออ
อ่า
อ๋อโอเค
ครับผม เห็นไหมโกโก้เนี่ย
เหมือนโกโก้เขาจะละเอียด
โอ้ ครับไม่ต้องกดครับผมชา คือความชามันมีความเบาแล้วก็ความโปร่งกดยังไงมันก็ไม่แน่นนะครับผมไม่แน่น
พอไหมครับ
ให้เต็มเลยครับ
เต็ม
ให้เต็มปริง
น่าจะเปิดตัวไอเมนูที่มีกัญชาผสมมา
ใส่อีกครับผมใส่ให้มันพูนๆแล้วก็ปาดออกทีเดียว
มืออย่าสั่นสิเธอ
สั่นสั่น
เธอปาดเยอะมากเลย
ปาดทีไรรู้สึกว่ามันออกไปเยอะมาก
ใช่อย่างนี้ครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ เห็นไหมอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมใช้ใช้
ต้องใช้ตูดมันไม่ได้ใช้ขอบ
ใช้ตูดเหรอ
อ่าเอาใหม่ ใช้ตูดมันแล้วก็ตูดมัน เกลี่ยออกไป
มือสั่นกันตูดตูดตูด
ตูดนะตูด
ขอตูด
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
ได้เนาะพี่เนาะ
เอาอีกเอาอีกครับผมจะให้มันนูนขึ้นไปให้มันเสมอกับขอบ
เธออย่าปัดแรงขนาดนั้น
เอ๊ะได้ เนี่ย โอเคใส่ใน กาครับผมวางในกาเลยครับผม
วางวางแบบไหนฮะ วางแบบนี้เลยเนาะ
วางในกาเลย
อุ้ยหมุนสลดเลยอ่ะ
ไม่หล่น
ไม่หล่นครับ
เธอมือสั่นมาก
อุ้ยมันพอดีเลยอ่ะ
ครับ หมุนเข้าไปครับผม
ยังไงฮะทีนี้
หมุน
ก็หมุนเข้าไปเนี่ยใส่นี้
หมุนยังไง
ใส่
เอาตัวกาใส่เข้าไปเออหมุน
หมุนอย่างนี้ใช่ไหม
ตัวกาใช่เหมือนปิดคนน้ำ
ใช่ครับ อย่าให้มัน
ให้มันพอดีล็อกสิ
มันมันปีนเกลียวครับผม นี่เอาขึ้นมาครับเอาขึ้นมา
จับขึ้นมาก็ได้
โอเคได้ครับ ก็ตั้ง แล้วก็ ปิดไฟ อ่าจากนั้นก็มาเตรียม คาราเมลนะครับ ชาไทย เนี่ยเอาสี่ช้อน
ช้อนใส่นี่เลย
ใช่ครับสี่ช้อน
เต็มไหม
นั่นโอเคนี่แหละครับ โอเค อันนี้ก็กวนๆมันหน่อย กวนๆให้มัน ให้มันเหนียว โอเค ได้ละอันนี้เช็คนมว่ามีไหม อ่าปั๊มนมหน่อยก็ได้
แบบนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้มือข้างหนึ่งจับ จับ ครับผม โอเคครับผม พักไว้ก่อนพักไว้ด้านข้างครับ จากนั้นชาจะได้แล้วนะครับชาก็จะได้แล้วเดี๋ยวรอให้มันฟูสุดท้ายอันสุดท้าย <laughs> ชมอย่างเดียวก็ได้ครับ
อย่างเดียวก็ได้
ใช่ครับชม โอเคตอนนี้คือตอนที่มันยังไม่ออกฟู่มาคือชามันหมัก ชามันหมักเรารอให้มันเดือดอีกครั้ง
แอบเซลฟี่ได้ไหมคะเนี่ย
โอเค ได้ อ่าโอเคอ่าเทชาลงใน นี่ครับ
ต้องปิดฝาไหมครับ
ไม่ต้องครับไม่ก็ได้ครับก็ได้
ไปใส่นี่
ใช่เทใส่ เทไปเลยครับรวดเดียวครับ
หมดแล้ว
โอเคเอาให้หมด เอาให้หมด ครับผมอ่าก็คน คนชากับนมให้เข้ากัน โอเค อ่าพอเข้ากันแล้วก็ตักน้ำแข็งครับ แก้วครับ
นานแล้วนะคะเป็นปีแล้วค่ะตั้งแต่ช่วงโควิดที่แล้ว
ครับวางแก้วแล้วก็เทชาลงไปครับ
ช้อนเราออกไหมครับ
วางแก้วครับผมวางแก้ว
ได้ครับ
เทชาลงไป ครับ แก้วก็วางวางครับอย่าอย่าจะแทงแก้วครับเดี๋ยวหกครับผมอ่าเทลงไป โอเคแล้วก็ top น้ำตาน้ำแข็งอีกสักหน่อยหนึ่ง ครับ โอเค จะใส่นมตอนนี้หรือว่าปิดฝาแล้วใส่นมก็ได้แล้วแต่ว่าเรา เราถนัดนะ
ลองปิดฝาแล้วใส่นม
อ่าลองปิดฝาแล้วใส่นม ครับ วิธีปิดฝาคือโอเคถูกต้อง
โอเค
อ่าใส่นมครับผม
พอแล้วนะ นมนี้เราต้องปั๊มอีกไหม
ไม่ไม่ต้องปั๊มแล้วครับคือเราดูว่านมมันเนียนดีไหม อ่า อาจจะเอา
ดีมากเลยอะ
โอเคครับผม อ่าโอเคเอาลองลองเทให้ ให้เข้า <laughs> โอเคตามชอบใจเลยอยากกิน
เข้า
โอเคอ้าว สวยงาม <laughs> หล่อนะครับ
หลอดหลอดทำเองซื้อเองทำเองใช่ไหมคะ ซื้อเองทำเองใช่ไหมคะ
อ่ะ ลาเต้ลาเต้แก้วหนึ่ง
เออแล้วก็พับ
ครับผม ครับ โอเค
อาเต้เย็น
เป็นไงฝีมือตัวเองงอนละ
แซ่บแซ่บ
กาแฟอะไร
<laughs> อันนี้คือ moka pot ครับ
กาแฟ
moka pot เป็นกาแฟหม้อแรงดัน
อืม
ครับ
ทำไมคะทำไมอยู่ดีๆถึงมาทำโมก้าพอร์ต
ก็ เบื้องต้นก็ชอบกินก่อน
สอง
ชอบกินก่อนอันที่สองก็คือไม่มีงาน
ตกงานช่วงโควิด
ตกงานใช่
ก็เลยกลับบ้านนะคะมาขาย moka pot ค่ะแล้วปกติขายอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ปกติก็ตอนเช้าอยู่ที่หนองประจักษ์ครับผมแปดโมงถึงบ่ายสอง แล้วก็บ่ายสามถึงสองทุ่มก็ประมาณสอง
ที่ยูดีซอยสี่ค่ะ
ที่ซอย
แล้วปกติหยุดวันไหนบ้างคะ
ปกติหยุดครึ่งวันวันอาทิตย์ครับที่หนองประจักษ์
แล้วก็หยุดในวันที่ไม่ได้เปิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็หยุดในวันที่ไม่ได้เปิด
ค่ะ ถามแล้วถามที่เราถามอ้าวแล้วถ้าสมมติว่าถ้าเกิดว่าบางทีลูกค้าไม่ได้มาที่ร้านเองสามารถสั่งผ่านที่ไหนได้บ้าง
อืม ไลน์ แมน นะครับผ่าน ไลน์ แมน แล้วก็มีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งคือ Mumor นะครับไปโหลดแอปพลิเคชันมาด้วย
เป็นแอปเปิลไหม
คือใช่ครับ Mumor นี่คือยิ่งกินยิ่งได้รับหมดไอ้เหมือนอะไรนะ
มีคูปองมีส่วนลดให้
คูปองคือมีส่วนลดแล้วก็เราได้เงินคืนด้วย
ถ้าใครอยากทานนะคะ ก็อย่าลืมค่ะมาที่หนองประจักษ์แปดโมงเช้าทุกวันนะคะ ถึงบ่ายหรือไม่ก็ที่ UD ทาวน์ค่ะตั้งแต่บ่ายสามถึงจนกว่าของจะหมด
ครับ ใช่จ้ะ
หยุดในวันที่ไม่ได้เปิด
จนกว่าน้ำแข็งจะหมดนะจนกว่าน้ำแข็งจะหมดนะครับ
ตอนนี้สั่งให้คนมาซื้อให้ได้แล้ว <laughs> แล้วก็อย่าลืมค่ะ ผ่านไลน์แมนแล้วก็มุมมองค่ะ
ใช่ครับ ฝากร้านด้วยนะครับ
พยากรณ์ก็เลย แวะซื้อ เตรียมไว้ไง
แต่ว่าปรากฏว่าไม่ตก
เจ้านี่เด็ดอ่ะ เมนูไหว้เจ้าที่ชอบมากเลย
ปกติจะจัดชุดใหญ่กว่านี้นะพี่